Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh.
เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้น โดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชร แถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วย ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลย สวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเกม PS Yamato EX นะผมก็เป็น ID ของคุณปาย Robocap 4E นะ แท็กกับซับเนี่ยก็ประมาณนี้เลยนะผม แล้วก็มาดูเหรียญของยามาโตะกันดีกว่านะผมยามาโตะ S นะฮะใส่เป็นเบลแมนกับเหรียญลูซี่นะผม ก็ประมาณนี้เลยฮะ โอเค ไปดูในเกมดีกว่าผมว่าจะเป็นยังไงนะ let's go โอเคผมมาดูกันที่เกมแรกกันดีกว่าของ S ยามาโตะนะผม EX ตัวแรกของครบรอบ 5 ปีนะที่เล่นโดยคุณปาย Robocap 4E นะผม โดยทีมของคุณปายเนี่ยมีเป็นบิ๊กมัมนะผมแล้วก็เอสยามาโตะเช่นกันนะแล้วก็นิกะนะผมฝั่งนู้นก็มีเอสยามาโตะนะผมอัลเบอร์นิกะแล้วก็คิดรอนั่นเองนะคุณปายเนี่ยเลือกที่จะหยิบมาเป็นยามาโตะก่อนนะผมเปิดด้วยยามาโตะนะฮะ แล้วก็กำลังมุ่งตรงมาดึงธง B นะผม แล้วก็ได้ด้วยนะแล้วเหมือนว่าทีมคุณปายเหมือนจะโอ้โหสวยนะผมนิกะเก็บไป2นะ แต่ว่าไม่ได้ธงกลางผมเสียธงกลางให้คิดรอฝั่งนู้นไปนะผม ตอนนี้ก็พยายามจะแย่งธงกลางคืนมาผมเปลี่ยนเป็นเอสแล้วนะพยายามสาด skill ใส่เข้าไปผมแล้วก็ช้าช้า คิดรอกันเลยออกมา แต่ว่าตอนนี้นิกะก็เข้ามานัวเนียในธงแล้วนะผมตัวละครอย่างเอสเนี่ยบอกกับการนัวเนียที่สุดแล้วนะ ตอนนี้คุณปายเลือกที่จะเดินออกมาก่อนนะผม skill ยังไม่มีนะผมเปลี่ยนมาเป็นยามาโตะแล้วก็ชาร์จเข้าไป ชาร์จด้วยความรวดเร็วผมซัดอัลเบอร์ไปแล้วก็ ทุบคิดโลไปหนึ่งทีผมตายครับผม ตอนนี้กำลังสู้กับอัลเบอร์นะผม ซึ่งอัลเบอร์ตอนนี้มีอมตะอยู่นะแล้วก็โดนบิ๊กมัมฉีดแล้วก็ไม่น่ารอดนะผมคุณปายดึงธงฮะแล้วก็ธงกลางก็เป็นของทีมคุณปายเรียบร้อยผม3-2ธงนะ โอ้โหแล้วก็ฝั่งนู้นมีบอนนี่มาด้วยนะผมโอ้โห เตรียมสำหรับร่างใหม่หรือเปล่าอะ แล้วก็เหมือนจะมียามาโตะจะลงมาหรือเปล่าผมยังไม่กล้าลงนะผม ตอนนี้บิ๊กมัมคุมธงกลางอยู่แล้วก็มีอะไรเนี่ยบอนนี่มานะ โอ้จะมาดึงธงนะผมแล้วก็โดนฟาดไปหนึ่งทีเกือบตายแต่ไม่ตายนะ แล้วก็ติดบูทด้วยฝั่งนู้นแล้วก็เรียบร้อยของบอนนี่ ตอนนี้เอสก็เหมือนจะมาเอาธงกลางจากบิ๊กมัมนะโอ้โหบิ๊กมัมตายด้วยความรวดเร็วนะและฝั่งคุณไปก็ติด boost ด้วยนะผมแล้วโอ้โห โดนไปเกือบตายนะผม ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเอสแล้วนะผมพร้อมจะสาด skill แล้วก็ สาด skill ใส่เข้าไปนะผม28,000นะผม ตอนนี้ก็ติด boost แต่ boost หมดแล้วนะทั้งสองทีมเลยนะผม แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ผม3-2ธงเหมือนเดิมนะ นิกะกำลังยืนรอเติมเกียรติธงอยู่ด้านบนนะผมนิกะฝั่งตรงข้าม ตอนนี้คุณปายมาเปลี่ยนเป็นยามาโตะนะผมเอาเบอร์แล้วก็นี่ไงเราเข้าไปฟาดเต็มๆเลยผมเอาเบอร์ดึงธงนะ โอ้โหว้าไปฟาดนะผม แล้วก็เจอกับคิดรอผมแต่ว่าโอ้โห โดน skill ของคิดรอไปนะผม แต่วันนี้เปลี่ยนต้องไปเปลี่ยนเป็นเอสแล้วนะผม เข้ามาแล้วก็ชาร์จแล้วก็โอ้โห เหมือนว่าจะโดน skill ของนิกะหรือเปล่าฝ่ายตรงข้าม ตอนนี้เวลาก็ใกล้หมดแล้วผม30 วิสุดท้ายแล้วก็คุณไปก็สาด skill ใส่เข้าไปนะผม โอ้โหแต่ว่าพยายามจะเปลี่ยนเป็นยามาโตะแต่ว่าไม่ทันนะฮะ ฝ่ายตรงข้ามมีเป็นคิดรอนะผมล่างรอกำลังจะแอบไปดึงธงนะ เปลี่ยนมาเป็นยามาโตะแล้วก็ฟาดเข้าไปนะผมอุ้ย warp มาฟาดตรงนี้ได้ไง <laughs> warp มาฟาดนิกะผมแล้วก็นี่ไงเรา sniper ด้วยความรวดเร็วฮะ5 4 3 2โอ้โหแล้วได้อีก1 kill ด้วยนะผมเรียบร้อยฮะ3-2ธงนะผม โอ้โหแต้ม 8,000 นะผมได้ MVP ไปนั่นเองนะผมสุดยอดนะมาดูเกมที่ 2 กันดีกว่านะผมที่ของคุณป้าเนี่ยมีเป็นโซโลนะผมเอสยามาโตะแล้วก็นิกะนะฮะ มาดูทีฝั่งตรงข้ามกันดีกว่านะผมบิ๊กมัม2นะผมนิกะแล้วก็คิดรอนั่นเองนะผมมาได้ของเดดโลซ่านะฮะเริ่มเกมนะผมเหมือนว่าคุณปาจะมาทางฝั่งขวานะ อาจจะ ไปที่ธงที่2ผมธง C นะผมมีคิดรออยู่ข้างหน้านะแต่คุณปายเข้าไปฟาดเลยแต่ว่าไม่โดนนะผม แล้วก็ skill ใส่หนึ่งทีก็ไม่โดนเช่นกันผมเปลี่ยนตัวเป็นเอสแล้วนะแล้วก็มีนิกะอยู่ด้วยผม skill ใส่นิกะไปก่อนเลยนะผมนิกะเกือบตายนะแล้วก็ชาร์จ ด้วยความรวดเร็วเลยผมเมื่อกี้ skill ชาร์จโอ้โห แล้วโดนซัดปิวออกมานะผมเลือดเอสยังไม่ลดเลยนะ แต่ว่านิกะใกล้ตายแล้วนะผมฝั่งตรงข้าม แล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยผมนิกะ แต่ว่าต้องเจอกับบิ๊กมัมแทนนะผม จะเอาอยู่หรือเปล่าวะแต่ว่ามีโซโลมาช่วยนะผมโอ้แต่ว่าโดนฟันยับเลยนะผมตอนนี้ แถมมีคิดรออีกต่างหากนะผม คุณปายกลับมาตั้งหลักก่อนนะแล้วก็ skill ก็ cooldown เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ชาร์จเติมเลือดก่อนนะแล้วก็ กระจายผมเพลิง มรณะโอ้โหแต่ว่าโดนช็อตนะผม แต่ว่าไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะผมไม่มีศัตรูแถวนี้แต่ว่าบิ๊กมัมนะ มาเจอกับบิ๊กมัมต่อผมบิ๊กมัมชาร์จแบบนี้เลยก็ perfect dodge ได้ง่ายๆเลย แล้วก็ skill ใส่เข้าไปเกือบตายแล้วโอ้โหไม่เกือบแล้ว ติด boost พอดีนะผมโอ้โห เปลี่ยนมาเป็นยามาโตะแล้วก็ชาร์จใส่เข้าไปนะผมแล้วก็นี่ไงทุบอีกหนึ่งทีฮะเลือดเหลือครึ่งหลอดผมบิ๊กมัม คุณไปน่าต้องย้ายหนีแล้วหรือเปล่านะผมแต่ว่าจังหวะนี้หันมาสวนนะผมโอ้โหโดนไปหลายฮิตเลยนะบิ๊กมัมเกือบตายนะผม โอ้แต่ว่าจังหวะนี้มีคิดรอมาดึงธงหน้าบ้านนะ นิกะฝั่งคุณปายมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะผม ฝั่งตรงข้ามมีทั้งนิกะมีทั้งบิ๊กมัมอะ พอเจอนิกะก็เปลี่ยนมาเป็นเอสเลยแล้วก็ชาร์จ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 โอ้ไม่เข้าเลยแล้วก็เรียบร้อยละลายเป็นน้ำเลยนะผมนิกะ อันนี้ก็มาดึงธงนะผมไม่มีคนมาช่วยเลยฮะ โอ้โห แต่วันนิกะฝั่งคุณปายก็เกือบตายเช่นกันนะผมอาจจะไม่ค่อยไหวนะ จากวันนี้ธงก็ตามอยู่นะผมยังไม่มีสายวิ่งเลยนะ ต้องเจอกับคิงนะผมตอนนี้ เปลี่ยนเป็นยามาโตะแทนแล้วก็ฟาดคิงเข้าไปโอ้โหเรียบร้อยทีเดียวเท่านั้นนะผม แล้วก็ติดบู๊อีกต่างหากนะผมได้เวลาโต้กลับแล้วฮะเวลาเหลือแค่40วินะผม ตอนนี้กำลังร่วมมือกันระหว่างเอสยามาโตะ2ตัวนะผมกำลังลุมบิ๊กมัมอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ธงตาม2-3ธงนะผมเวลาเหลือแค่30วิแล้วฮะ เอสยามาโตะช่วยกันดึงนะผม2คน อาจจะได้หรือเปล่าแต่ว่าโอ้โหมีบิ๊กมัมช็อตสายฟ้ามาแต่ไกลเลยผมแถมยังพร้อมกับติดบู๊อีกต่างหากนะผม เวลาเหลือแค่10วิเท่านั้นนะ ต้องได้ธงแล้วครับผม โอ้แต่ว่าไม่น่าไหวผมธงนี้โอ้ย เอาเบอร์โอ้โหกำลังเดินมาดีผมตายซะแล้วฮะ7 6 5 4ทันหรือเปล่าฮะโอ้โห ทันด้วยนะผมสุดยอดนะ แต้ม 7,000 กว่านะผมแม่ โอ้โห โอเคออกมาดูเกมที่3กันดีกว่าออกมาด่าของวาโนะคุนินะฮะทีมคุณปายเนี่ยมีเป็นนิกะ2นะผมแล้วก็แฟรงกี้1นะของฝั่งนู้นมีเบตตี้นะผม ยามาโตะเอสนิกะแล้วก็แชงฟิล์มเลสนั่นเองนะมาดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะผม โอเคนิกะ2แบบนี้น่าจะเล่นสบายอยู่หรือเปล่าผมแถมมีสายวิ่งอย่างแฟรงกี้ต่างหากน่าจะได้ตรงกลางนะ แล้วก็น่าจะได้จริงๆด้วยนะผมเรียบร้อยผมแต่ว่าโอ้โหนิกะโดนแชงปาดมาเกือบตายนะผมแล้วแฟรงกี้ก็ไปหวันเรียบร้อยแล้วฮะ จากนี้คุณปายมาดึงธงซีนะผมแล้วก็ได้ธงไปฮะ ต้องเจอกับเบตตี้ฮะ อาจจะไม่มีผลอะไรมากนะผม ต้องรีบกำจัดเบตตี้แล้วหรือเปล่าฮะ จังหวะนี้เปลี่ยนมาเป็นเอสแทนนะ แล้วก็นี่ไงเรา แล้วก็ชาร์จอุ้ยโหแข่งกันนะ <laughs> ชาร์จแข่งกันแล้วก็นี่ไงเราโอ้โหใครนานกว่าชนะ เอายามาโตะตายด้วยนะผม เอสยามาโตะเปลี่ยนตัวเป็นยามาโตะแล้วก็ตายอะ แต่วันนี้เจอกับนิกะนะผมแล้วก็ตีนิกะไปหนึ่งทีอะ โหตีธรรมดาเร็วมากเลยนะผมสำหรับเอสยามาโตะนะผม โอ้โห แล้วก็มีคนมาช่วยผมเป็นนิกะนะผม ตอนนี้น่าจะต้องนิฆ่านิกะตัวนี้แล้วนะผมแล้วก็เอ้าตายเรียบร้อยโดนนิกะเราฆ่าไปนะผม เบตตี้ผมอมตะไม่ตายนะผมตอนนี้ยังไม่ตายอยู่ดีนะเบตตี้ ไคโดเราโดดไปแล้วนะ3-2ธงนะผมตอนนี้ อุ้ยโอ้โหได้แชงไปด้วยนะผมทีเดียวเท่านั้นนะโคตรแรงนะผม skill ตอนนี้ติดบูอีกต่างหากนะผมโอ้โห เผาเอสยามาโตะไปผมฝั่งตรงข้ามเกือบตายแล้วก็โอ้ยทุบไปหนึ่งทีอะเรียบร้อยผมขึ้นสวรรค์ไปเลยฮะ โอ้ ได้ธงด้วยผม5-0ผมจังหวะนี้เจอกับอัลเบอร์แล้วก็ได้ kill อีกต่างหากนะผม โอ้โห ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเหลือ2ตัวแล้วนะผม เกิดใหม่มาแล้วฮะมีเบตตี้แชงนะผมยามาโตะเอสแล้วก็แคคเกอร์นะต้องเจอกับแคคเกอร์แล้วนะผมอาจจะรับมือยากหน่อยนะ เวลาเหลือแค่1 นาทีนะผม มาดูว่าคุณปายจะรับมือแคคเกอร์ได้หรือเปล่านะผมแล้วก็โอ้โห โดนแล้วฐานบิกิต รับมือลำบากจริงๆนะผม โอ้โหแล้วก็เสียธงไปนะผม3-2ธงนะเปลี่ยนเป็นเอสแล้วนะ จังหวะนี้แต่ว่าตอนนี้มีเพื่อนมาช่วยผมแล้วก็โอ้โหได้คิวไปนะผม โอ้โหนิกะใช้ skill บาซูก้าใส่อะ จังหวะนี้เหลือแค่30วิครับผมธงยังนำอยู่ครับผม4-1ธงนะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่มีสายวิ่งเลยผมมีแต่สายหมัด3นะผมแล้วก็สายโล่1นะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะผมแถมยังติดบู๊อีกต่างหากแล้วก็โอ้โหโดนไป 34,000นะผมแชง โอ้โหโคตรแรงติดบู๊พอดีฮะ ตอนนี้กำลังนัวเลยนะผมเปลี่ยนเป็นยามาโตะแล้วก็ทุบไปหนึ่งทีที่ผมตายฮะ แล้วก็ชาร์จเวลาแค่10วิเท่านั้นนะผมเจอกับแคคเกอร์ฮะแล้วก็นี่ไงเรา skill ใส่เข้าไปผม5 4 3 2 1เรียบร้อยครับผมโอ้โหโคตรมันนะผมแมตช์นี้ฮะแต้ม 7,000 นะผมโอ้โห ต้องมาดูว่าคุณปายเนี่ยฆ่าไปกี่ตัวนะผม โอ้โหฆ่าน่าจะฆ่าไปเยอะเลยนะ โอ้ฆ่าไป7ตัวนะผม <laughs> สุดยอดนะผมโอเคผมคลิปนี้เนี่ยก็มาเท่านี้ผมใครมีข้อเห็นไงสามารถคอมเมนต์ได้ล่างได้เลยนะวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปนะครับสวัสดีครับ